สวัสดีงามๆจ้าเพื่อนๆจ๋า <laughs> กินข้าวกันหรือยังคะมาเด้อนี่ยำขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ ซาวน้ำปลาร้าแล้วก็ พริกป่น มะนาวบีบจั๊ว มา ผักก็มี เหมือนเดิมเลยจ้ะลูกคลาสลัด ผักไอ เฟฟเฟอร์มินต์ กา การเซลารี มา อร่อย ป่วยเข้าไป กินข้าวบ้านมาจ้ะ ไปเดินเล่น <coughs> ไปเดินเล่นข้างนอกมา โป้ยเข้าไป ปีใหม่แล้ว <laughs> ปีใหม่แล้ว อ่ะนี่ ผม มีงาน องุ่น สวัสดีปีใหม่เด้อจ้ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี <laughs> อร่อย พี่น้องถ้าได้กินแบบนี้นะ มีแรงมาก ข้าวน้ำปลาร้า ก็อร่อยจ้ะ วันนี้ไม่กินกับมือ เดี๋ยวเล็บแดงฉันจะออก เล็บแดงฉันจะออกจ้ะ อร่อย <coughs> บีบมะนาว ผัก ลูกโคลาสลัดเหมือนเดิมจ้ะ โปรยเข้าไป คำหนึ่งจ้ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ